สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ ทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ ไม่เช้าเนาะก็สายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเด็กหญิงนับตัง วันนี้นะคะพา FC นะคะมาดูนะคะหลังจากน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมสะพานนะคะ แล้วก็เพิ่งลดไปเมื่อวานนะคะ วันที่แนนไปกรีดยางเนาะแต่ เมื่อวานแนนก็ไม่ได้จอดถ่ายให้ดูนะคะ ว่าจะถ่ายแต่ว่ามัน ไปทำงานเหนื่อยนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ พามาดูนะคะ ว่า มีอะไรเสียหายไหมนะคะ เพราะว่า น้ำเชี่ยวมากเลยนะคะ เดี๋ยวดู ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ทุกคน ถนนลงมา
อันนี้ก็เป็นเส้นทางนะคะ ไปสะพานนะคะที่เราจะพาไปดูนะคะ หลังน้ำท่วมนะคะทุกคน ไปค่ะ แนนกับน้องนับตั้งนะคะ ก็ขับรถมอไซค์ไปนะ กินลมชมวิวนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะ ไม่แดดนะคะ มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ลูกก็ติดแม่ตลอดเลยนะคะ ซ้อนท้ายกันไปนะคะกินลมชมวิวไปด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมานะคะใกล้จะถึงทางลงสะพานแล้วนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะความเสียหายนะที่เกิดขึ้นนะคะไปค่ะ
นี่ข้างบนนะคะ ข้างบนตรงนั้นก็จะเป็นตมนะคะ ตรงที่แนนมาถ่ายวันนั้นนะคะ น้ำจะขึ้นไปถึงนู่นเลย แถวนี้คือลงมาไม่ได้เลยนะคะ ดูหญ้านะคะ ทุกคนน้ำเชี่ยวไม่เชี่ยว โอ้โห นี่ เห็นไหม นับตังดื้อมากเลยเท้าเปื้อนแล้ว เป็นไรคะ ดื้อ อ่ะเดี๋ยวพา FC เดินไปดูจับมือก่อน นี่ตรงนี้นะคะ สะพานตัวนี้จะเป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ส่วนเนี่ยสะพานตัวนี้ ก็ได้ใช้ได้ไม่นานนะคะน้ำมันท่วมทุกปีนะคะ ทุกคนน้ำซัดสะพานก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนสะพานตัวเล็กมันมาตรฐานกว่านะคะ มัน ใช้งานได้หลายปีนะคะ แล้วก็คอมันก็แบบ เนี่ยคอสะพานมันจะเป็น เขาเรียกว่า คอนกรีตเนาะ เนี่ย ส่วนสะพานตัวนี้นะคะจะ สร้างทีหลังนะคะ แต่ว่าจะเป็นสะพานที่สูงกว่าเดิมแล้วก็ ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แต่ดูนะคะ ดูความเสียหายนะคะ ที่น้ำพัดพา ไม้ไปนะคะ จับมือนะคะ
โอ้โหขนาดไม้ใหญ่ยังตกอ่ะ คนขาขนาดไม้ใหญ่ยังตกอ่ะ
อะไรนะคะ
ขนาดไม้ใหญ่ยังตกอ่ะมันมีแรงแต่มันยังตกอ่ะ
ไม้ใหญ่ยังตกเลย น้ำนี่พัดแรงมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย
หอย อ๋อ เนี่ย ผุพังหมดเลยนะคะทุกคน สะพาน ป๊าด โอ้โห
ครอบครัว
จริงๆคอสะพานใหม่นะคะจะเป็นดินเนาะเขาจะไม่ทำเป็นคอนกรีตแบบนี้นะคะ จะเป็นดินนะคะตรงนี้
เรื่อง
แล้วน้ำมาทีมันก็พัดไปทีเดียวเลยนะคะ
เรื่องค่ะ
นี่นะคะ เนี่ยตรงเนี้ย คอสะพานมัน แค่เป็นดินถมเนาะ ความเสียหายนะคะน้ำพัดผ่าน กอหญ้านะคะ สะพานก็ยังไม่เหลือนะคะทุกคน เริ่มไปหมดแล้วนะคะ แต่ข้างบนสวยมากเลยอะ เป็นโขดหินสวยมาก ดินทรายก็มากองอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน น้ำก็จะประมาณนี้นะคะถ้าไหลแบบ ปริมาณปกตินะคะแต่วันนั้นที่แนนมาถ่ายคือลงมาถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะทุกคนมันน้ำไหลแรงมากดูกอพงกอไผ่ไปหมดเลยนะคะ ทุกคน ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ หลังจากน้ำท่วมนะคะ เนี่ยโคลนตมยังอยู่เลยนะคะ ร่องรอยน้ำท่วมขึ้นสูงถึงนู้นเลยนะคะมาดูทางนี้ดีกว่าเห็นมันสวยดีทุกคน โขดหิน
เศษแก้วเยอะนะ
ระวังนะคะ ทรายนะคะ ตรงนี้จะเป็นทรายที่ น้ำพัดมาแล้วก็มากองอยู่ตรงนี้นะคะ
แต่มันเหมือนทะเลเหมือนน้ำเหมือนทรายทะเล
ทรายทะเลเหรอลูก เนี่ย โอ้ โขดหินนี่สะอาดเลยนะคะไม่มีอะไรเลยอะ
นี่ค่ะทุกคนตอน
นับตังโขดหินสะอาดมากเลย เพราะว่าน้ำพัดผ่านไปหมดแล้วนะคะใบไม้เนี่ยเพิ่งหล่นมาใหม่นะคะ ป๊าดเนี่ย
นี่ค่ะทุกคนเราก็จะเป็นเม็ดแบบนี้
อะไรนะคะเด็กหญิงนับตัง
พอน้ำมันโดนมันก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้
เหรอคะ
มันก็เป็นเหนียวๆ
ค่ะก็พามา
เรามาดูให้ชัดนะแบบ
ดูนะคะบรรยากาศนะคะหลังน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมสะพาน สะพานแห่งนี้นะคะจะท่วมทุกปีนะคะไม่ใช่เกือบทุกปี เกือบทุกปีนะคะ
แม่เกือบ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าระยะ วันท่วมนะคะก็แล้วแต่ว่า มันจะ หลายวันไหมนะคะในปีนั้น ก็แล้วแต่พยากรณ์อากาศนะคะถ้าฝนตกลงมาเรื่อยๆมันก็นานหลายวันนะคะ มีปีหนึ่งที่แนนได้ พายเรืออยู่ด้านล่างนะคะน้ำตรงน้ำที่มันไม่เชี่ยวนะคะ ท่าเรือที่ ข้ามถึงสวนแนนพอดีจะมีเรืออยู่หนึ่งลำนะคะ พายเรือข้ามสวนนะคะทุกคนเพราะว่าน้ำท่วมหลายวันนะ ยางก็ได้ อพยพแบบขึ้นเรือนะคะได้ขนขึ้นเรือนะคะเพื่อที่จะไปขาย ปีนั้นคือทุลักทุเลมากนะคะทุกคน ส่วนปีนี้ก็คือปกติชิวๆนะคะเพราะว่าน้ำก็ท่วมสะพานทุกปี นะคะ ก็ดูความเสียหายนะคะที่เกิดจาก น้ำนะคะน้ำท่วม สะพานก็เริ่มจะไม่เหลือแล้วนะคะเริ่มจะเหลือแค่ตอหม้อนะคะทุกคน
ดูตรงนั้นว่างเปล่าไม่มีอะไรให้เลยที่ดินอ่ะ
อะไรคะลูก
ตรงนั้นไม่มีใบไม้หล่นเลย
ไปดูกอไผ่ปะ
หา
หน่อไม้ออกแล้วบอก นี่กอหน่อไม้ไร่นะคะ
แม่เสียงดีกว่าแม่
โอ้ดินโอ้ย โอ้ยน้ำตังดินเต็มเลยลูกไม่เห็นหน่อมันเลย สอดส่อง ดูกอนี้ก่อน ตอนนี้มันยังไม่ออกเลยลูก ฤดูกาลหน่อไม้ไร่นะคะก็เริ่มแล้วนะคะ อีกสักพักนะคะ กรกฎาสิงหาน่าจะออกเยอะแล้วนะคะ ไปไหน โอ้น้ำท่วมขึ้นมาถึงนี่เลย
เมื่อกี้กับเรือตรงนี้
ระวังนะคะ
แม่ไป
ไม่ออกลูกมันไม่มีมาเร็วมาเร็ว โอ้ยอยากไปกับแม่ทุกที่นะคะเด็กหญิงนับตัง บุกน้ำลุยไฟ เราก็ไปด้วยกัน ไปทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ FC เนาะก็พา FC มาชมบรรยากาศที่แก่งกอกนะคะสะพานที่แนนข้ามไปสวนเกือบทุกวันนะคะสะพานแห่งนี้นะคะ แต่ว่าสะพาน เล็กเนี่ยคือมาตรฐานนะทุกคนไม่มีผุพังเลย ทนน้ำทนฝนทนแดดมากเลยนะคะ ก็ ไปลูก ไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องแนนกกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ